สวัสดีจ้า วันนี้เมื่อวานนี้ซื้อสเต็กมา ก็เลยวันนี้เอามาย่างนะจ๊ะ วันศุกร์นะจ๊ะ วันที่ 26 นะจ๊ะ มาเด้อกินสเต็กด้วยกันจ้ะ ย่างข้างนอกสวนจ้ะ บ่ถ่ายให้ดูทางอื่นเนาะจ้ะ มันรกเกินจ้ะ นี่จ้ะ ก็มีประมาณนี้แหละจ้ะเนาะ สวนผัก โอ้ หอมห่วยๆ เลยจ้ะ อะไรเนาะ 5 ยูโรมั้งเนี่ย ซื้อมาจากตรงที่ทำงานเนาะจ้ะ เมื่อวานนี่เลิกงานก็เลยซื้อมา กินหลายก็ไม่ดีเนาะ อ้วน <laughs> แต่ว่าวันนี้ซื้อมาอีกแค่เอ๊ะเลยค่ะ ซื้อหมูมาแบบติดมันนะจ๊ะ ติดกระดูกด้วย สองชิ้น จะมาหั่นยาวๆ แล้วก็หมักซอสน้ำมันหอย แล้วก็จะมาหมักกระเทียม แล้วก็จะมาย่างเนาะจ๊ะ ไม่ใช่ย่างจ้ะ ทอดจ้ะ กินกับข้าวเหนียวเนาะจ้ะ นานเราไม่ได้กินข้าวเหนียวเนาะ โอเค มาทักทายกันเนาะจ้ะ บ่ได้ทำอะไรกินดอกวันนี้ ก็ว่าจะกินข้าวกับพริกกับผักธรรมดา แล้วก็สเต็กเนาะ แต่ไม่ได้ให้ดูดอกเด้อจ้ะ เพราะว่าทำงานเหนื่อยมา ไม่รู้จะทำไม มานั่งหน้าหยิหน้าละเหือละห้อยให้เพื่อนๆ ดูมันก็ยังไงอยู่เนาะ ก็เลยไม่ทำเนาะจ้ะ วันสองวันเจอกัน อาจพรุ่งนี้จะทำคลิปอะไรให้ดูก่อนเนาะ เพราะมันเป็นวันเสาร์เนาะจ้ะ อาจจะพักผ่อนเนาะ พักผ่อนพักผา เหนื่อย ย่างสเต็กอร่อยอร่อย ไอ้นะ ปาเก็ตอะ หอมคัก โอ้ย หิวข้าวแล้ว Ich bin Hunger. <laughs> เดี๋ยวพาไปดูผักก่อนเนาะ พรุ่งนี้จะเด็ดผักในสวนกิน เดี๋ยวแป๊บนึง ดอกไม้กินบ่ได้ดอก <laughs> นี่ก็ถ่ายดูเฉยๆ อันนี้ก็ต้นอะไรไม่รู้ ดูไม่ได้ดึงออก ต้นหญ้าต้นไรบางคนก็กินได้จ้ะ ก็เลยบ่ถอนออก เห็นไหม กุหลาบบานแล้วเด้อนี่ โอ้ย กำลังงามเลยแกเอ้ย สีชมพูอ่องตอง อันนี้บานนานแล้ว ก็ประมาณนี้แหละดอกไม้ฉันเนาะ นี่จ้ะ โอ้ย สวย เนี่ยผักอันนี้แหละปิดไว้งี้ เพราะว่าแมงผีเสื้อไข่ โอ้ย นี่เดี๋ยวต้องรดน้ำอีกแล้ววันนี้ อุ้ย โตเร็วมากเลย อันเขาเรียกอะไรอะ กะหล่ำดาวจ้ะ อุ้ย สามต้นงามขนาด นี่ก็ผักแพวจ้ะ แช่น้ำไว้ออกรากเห็นไหม เดี๋ยวจะปลูก อุ้ย ผักแพวออกรากครึบๆ เลย นี่ก็เด็ดยอดกินเลย มันก็แตกเลย ฝนไม่ถูก ฝนก็เลยไม่ออก นี่พริกกะเหรี่ยง โอ้ ที่เก่าเวลาเดิม เลิกงานมาเหนื่อยๆ มาดูผักก็มีแรงจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเด็ดกินแล้วนี่ อุ้ย ดอกผักกาดที่เขาซื้อเป็นหัวที่หัวใหญ่ๆ แดงๆ อะจ้ะ มันมีสีเขียวนะจ้ะ โอ้ย อร่ามตามีแรงเด้อ นี่ โอ้ย นี่ต้นนี่ใหญ่แล้วนี่ เห็นไหม อุ้ย ลุงนี่จะย้ายออกสักก็ดีเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาต้นแข็งแรงแข็งแรงย้ายเข้ากระถางนู่น กระถางนู่น แต่ว่า โอ้ ทำปลูกผักแล้วมันก็ต้องสู้กับอันแมงผีเสื้อจ้ะ นี่ผักนี่สำหรับเด็ดกินใบเด้อจ้ะนี่ ที่เขาเด็ดกินใบกันนะจ้ะ อยู่เยอรมัน คล้ายๆ กับอัน กินคล้ายๆ กับไอ้โคคูลาอะไรนะ ผักกาดหินน่ะเนาะ โอ้ย ผักกาดหินคักๆ คล้ายๆ เลย คล้ายๆ กับโคคูลาน่ะ ใครอยู่เยอรมันจะรู้เด้อ เออ ใช่ ใช่ ถ้าว่ากันนั่นน่ะ โคคูลา แม่น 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 ผักกาดหิน อุ้ย งามอีหลีอีหลอกระดอกระเดือ เดี๋ยวเอาไปล้างไปลวกจิ้ม กินดิบฉันไม่ค่อยถนัดอะ เห็นไหม ต้นงามงาม โอ้ย เดี๋ยวจะถอนอันนั้น ถอนออกกิน ไม่ชอบเลยแมงเนี่ย มาเบียดมาเบียงกัน โอ้ เก็บผักกินกับสเต็กจ้ะเพื่อน ต้องล้างดีๆ ล้างน้ำส้มด้วย อุ้ย หอม ใช่เลย ยอดผักชะโคลา มาเด้อ มาเด้อ เก็บผักกับสวนนี่แหละ บ่ได้เก็บผักป่าคือแม่ขวัญดอก แม่ขวัญสวีเดนพาไปเก็บผัก ผักโขมผักอะไรเนาะ มีอยู่จ้ะ แต่ไม่ได้ไปเก็บจักที ว่าจะไปเก็บก็เลยบ่ได้เก็บเนาะ นี่งามกิน ผักฉัน Morgen pflücken Salat เนาะ พรุ่งนี้จะเด็ดผักกินละเด้อนี่ มันก็จังเหี่ยวนั่น เห็นไหม อุ้ย ถ้าถูกฝนนี่งามเร็วๆ เดี๋ยวนี้ฉันกินได้สามรอบสี่รอบนี่ กะหล่ำดาว อุ้ย สะออน Rosenkohl มีแรงเด้เนาะ มาดูผัก นี่ก็แม่น โอ้ย เขียวตาเย็นตาสบายใจ เดี๋ยวพรุ่งนี้จิถอนคักๆ เลย เด็ดเอาไม่ถอนดอก อันไหนมันถี่ก็จิถอนออกจ้ะ ถอนออกแล้วก็ใส่กระถางปลูก เอาเม็ดมันหรือเปล่าไม่รู้นะนี่ เขาเขียนว่าสำหรับเด็ด เด็ดแล้วมันก็จะแตกเรื่อยๆ จ้ะ โอเค วันนี้ก็มาทักทายตอนนี้แหละจ้ะ ดูสเต็กไปดูสวนผักไปเนาะจ้ะเพื่อนๆ เนาะ ก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อจ้ะ มาทักทายกัน ไม่ได้กินอะไรให้ชมดอกจ้ะ ให้ดูดอกจ้ะเนาะ ก็มาดูผักดูสเต็กกันสวยๆ พอเรียกน้ำย่อยเนาะจ้ะ ใครมีอะไรก็มานั่งกินด้วยกันดูกันไปทำคลิปไปกันเนาะ ให้กำลังใจกันเนาะ ขอบคุณทุกๆ คนนะ ขอบคุณน้องหวีพี่หนูเนาะ นางแง่เนาะ ที่ว่านางชอบนางเลยแหละ เห็นนางเขามาปิ้งดูให้ เขามา ถ้าไม่ได้เขาไปดูก็ขออภัยเด้อจ้ะ ทุกคนแหละจ้ะ ชอบทุกคน รักๆ เพื่อนๆ ทุกคนแหละจ้ะ นี่จ้ะ ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ เดี๋ยวปิดไว้จ้ะ ถ้าไม่ปิดไว้นี่ แมงผีเสื้อมันเข้ามาไข่ แต่ตัวนี้มันไม่ไข่นะ แต่มันก็ไข่บ้างแหละนะจ้ะ นี่ก็ปิดเอาไว้จ้ะ ถ้าไม่ปิดไว้นี่ ถึงมันจะดูไม่สวยแต่ว่าก็โอเคจ้ะ เพราะว่ามันกันแมงได้ กันนกได้ กันทุกอย่างได้จ้ะ แต่ว่าถ้าฝนตกเราจะเปิด นี่จ้ะ ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ เนี่ยองุ่นเริ่มออกละ องุ่นปีนี้ลูกใหญ่ดีนะเนี่ย เนี่ยจ้ะ องุ่นลูกใหญ่มากเลยปีนี้ เดี๋ยวให้ดูตรงนู้นอีกใหญ่ นี่ ตรงนี้ลูกใหญ่แล้วนี่ เห็นไหม ตรงลูกน้อยๆ เลยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสุกแล้วปีนี้มัน องุ่นนี่มีเม็ดจ้ะ กินได้ทั้งเม็ดเลยนะ เดี๋ยวจะทำพริกเกลือกินกันเนาะจ้ะ ค่อยมาคอยดูก่อน เราเอาน้ำรดเอาปุ๋ยใส่บำรุงเนาะ ปกติเขาจะมีบำรุงของไอ้องุ่นเนาะ แต่ว่าเราไม่บำรุง เราเอาดินเหลือจากปลูกผักปลูกอะไรนี่นะจ๊ะ ใส่ลงไป อันนี้ก็ต้นทานตะวันจ้ะ สวยมากเลยจ้ะ แต่ว่ามันก็ปลูกในกระถางเนาะ มันเลี่ยอยู่มากก็เราก็เลยไม่ถอนจ้ะ โอเค ไปดูสเต็กต่อแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ก็ประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวไปทำกับข้าว เดี๋ยวก็รอให้สุกเราก็จะไปกินเนาะจ้ะเพื่อนๆ เนาะ โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วจ้ะ พรุ่งนี้คอยดูเราจะไปทำอะไรกินเนาะ ว่าเราว่าจะทำขนมจีนกิน แต่คอยดูก่อน จะทำหรือเปล่า เพราะว่ามันเหนื่อยแล้วก็ไม่อยากจะกินอะไรมากเลยจ้ะเนาะ ในงวดนี้ก็ เอา งวดนี้แกพูดเรื่องหวยแก โอเคเนาะ หรี่ไฟก่อน แรงเกินเดี๋ยวไหม้ ไม่ค่อยชอบไหม้เท่าไหร่กินเนาะ โอเคจ้า ลากันด้วยสเต็กกับผักตรงนี้นะจ้ะเนาะ โอเค เจอกันพรุ่งนี้เด้อจ้า สวัสดีค่ะเพื่อน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีจ้า แซ่บๆ ด้วยกัน อร่อยมาก เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปดูเพื่อนๆ ทีละคนสองคนเนาะจ้ะ ค่อยๆ ดูตามให้เนาะจ้ะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆ จะไปเบื่อเอา บ๊ายบายค่ะ